มึงไปอยู่สีแดงเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
ไปเลยนะ
ไม่ไม่
กลัวกลัวกูละสิกลัวกูละสิ
กูรู้สึกว่ากู กูกูรักเพื่อนมากๆว่ะกูไม่อยากให้เพื่อนเจอศัตรูอันโดดเดี่ยวเพียงลำพัง
ดูดูดู
กูบอกเลย
กลัวกลัว
ไม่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 มีคำว่ากลัว
วายวายวาย
ไผ่มันจะจุกสีปะวะ
เฮ้ย <laughs> ตามตามมาเฉยเลยโคตรงงอะอะไรวะ
เฮ้ยไม่ไม่กลัวกลัวไผ่แบบอยู่ตามลำพังไงแบบกลัวมากๆขอโทษที่ตีกรรมการนะครับไม่เป็นไรฮะผมเข้าใจมันผิดพลาดกันได้เรื่องแบบนี้แต่ก็พยายามอย่าทำนะทีหลัง
ดูดิทุกคน
เออไม่ตายเหรอวะเออ เลียวสอะไรวะเนี่ยอ่านชื่อไม่ออก ลีอิสุกะเหรอ ลีเอสลูกะ สักอย่างหนึ่ง มาวะ ไล่เวทปะ
มาก
ตอนนี้รู้สึกว่าสีแดงจะค่อนข้างที่จะมาเยอะแล้วนะ
คุยเสียงอะไร วงวง ไหนวะไม่เห็นเจอเลยสักคน
แต่แต่หาไม่เจอนะแต่ดูกดแท็บเนี่ยมันเท่ากันเว้ย
ใช่
ผมรอไล่เวทใส่ทุกคนอยู่ ทุกคนต้องการกิน flaming pumpkin ไหมเล่า ฮะ อยู่กับ Sankin เยอะๆก็ต้องกิน pumpkin แล้วนะรู้ไหมแล้วมันอยู่ไหนกันวะ
จริง
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่นั่นนายเหรอเออสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบหน้าต้องไอ้นี่ละต้องย้ายทีมกลับไปไผ่ละเพราะว่ามันโนสมดุลว่ะ
เฮ้ยนี่ไป เย็ดเย็ด อุ้ยอุ้ยระเบิด
จริงครับ เออ
ระเบิดอัดหลังแอนเลย
เป๊ปซี่ ได้ดิได้ดิ เอ้ยกระสุนหมดอย่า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  อย่า
เสียงอะไรบึ้งบึ้งอีกแล้ว
เสียงเสียงอะไรบึ้ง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 เนี่ย มาดิ
เฮ้ย เอ เค เอ เค
ไหนวะไปอยู่ไหนกันวะ นี่ไง เป๊ปซี่นั่นนายเหรอ
บึ้งบึ้งอีกแล้วอ่ะเสียงอะไรวะ
บึ้ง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 เสียงเสียงไอ้นี่ไงอ่าหนังกระติกหนังกระติก
มีด้วยเหรอ
มีมีมี
อุ้ยฟ้าผ่า
หนังกระติกไงมึงก็เคยใช้
เคยใช้แต่มีเกมนี้แต่เหรอไม่เคยเห็นเลย
มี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 
เวลเท่าไหร่อะ
ฮะ
เวลเท่าไหร่ได้หนังสติ๊กอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวเวลที่ไหนกับเพื่อน
ไม่เนี่ยคิวเท่าไหร่ได้หนังกระติก
อ๋ออ่าไม่รู้ว่าเจ็ดปะ
อุ้ยคนเป็นล้านเลยตรงนี้
คนเป็นล้านเลยเหรอโอ้แต่ตายหมดแล้วโอ้ทำไมมันสีฟ้ามันขึ้นคิวรัวๆเลยวะไอ้ผ่านมัน aimbot aimbot อ่ะโอ้ทุกคนเกินไปปะ
ไผ่ไง อุ้ยวึ้งวึ้งอีกแล้วเต็มหัวเลย
ไผ่มัน aimbot อ่ะ มัน aimbot เกิน
ไปกีตาร์กีตาร์นี่นี่นี่โอ้ยอุ้ยไม่ติด แซงกูได้กีตาร์เพื่อนอ้าวลองลำทำเพลง
สวยเพื่อนอาจารย์แดง
ใช่
อาจารย์แดงว่ะสวัสดีครับท่านผู้เจริญ
อุ้ยแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเป๊ปซี่นั่นนายเหรอ
คุณดอกไม้ฟ้าพี่
เอื้อ โดน เอฟ บี ไอ ยิงแล้ว เอฟ บี ไอ ที่ skin เอฟ บี ไอ ด้วยโคตรเท่ไป ไม่หวั่นไหม อย่าลิอาจทำอะไรนี่ใช่ไหมล้างแค้นแป๊บนึง เอื้อโดนล้างแค้นสวนคืนว่ะ เจอแบบหวนคืนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทวน
สีแดงอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่ตรงนี้ร้อยเลยเป็นร้อยเลย
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ ยิง จี จี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั้นหมดนั้นหมด
<coughs> ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับปื้ม easy ปื้ม easy อะไรวะโปเอ้ยสักสักอย่างนี้
สีฟ้าสีฟ้าฮัลโหล ลงไม่ได้เอาลงไม่ได้
เรียบร้อยมึงไปอยู่สีแดงซะ
ไม่ไม่ไม่สีบ้านเกิดจะไม่ยอมทอดทิ้ง
กูอยู่สีฟ้าแล้วกูอยู่สีฟ้าแล้ว
ไม่มาแล้ว
ไปสีแดงโอ้ไผ่มันกลัวผมอ่ะ
โอ้ได้ได้ได้เจอกู
คุณ เอ้ย เราคุยกันได้เพื่อนเราคุยกันได้
ไม่ไม่ไม่มาแล้ว กูมาแล้วกัน
เออ ซึม นายจะฆ่ากันบ่อยเกินไปแล้ว
ไหนวะ
เรียบร้อย อู้หมดจะสับปืนเดี๋ยวไม่เท่ไปเลยเป๊ปซี่
อุ้ย
รอบนี้เราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกัน วันคืนน้ำหวานชื่นนี้เรียบร้อยเข้าหัว
อุ้ย
เรียบร้อยเข้าหัว เรียบร้อยเข้าหัวสามคน
อุ้ยเอ็มบัตฮัลโหลไม่ไม่เข้าหัวนะไม่แดง
aimbot ครับ aimbot aimbot ผมใช้โปรครับผมใช้โปรผมบอกเลยว่าเข้าหัวทุกนัดทุกเม็ด
นะไม่แดงนะ ยิงแต่ตัวบอกเข้าหัวโคตรงง
เอ๊ <laughs> บอกเหมือนแบบยิงตายไม่รู้แต่สวยไว้ก่อน สวยแต่สวยไว้ก่อน
ยิงยังไม่ตายบอกว่าสวยแล้วงง
ยิง โอ้โห ยิงไม่ตายตะโกนแตกหนึ่ง
นั่นมึงหรือเปล่าแตง นั่นมึงหรือเปล่าไม่ใช่นั่นเป๊ปซี่
ใช่กู skin skin แปลกๆอยู่คนเดียวเรียบร้อยครับ
มีใคร ไม่ใช่
คุณอานนท์แตกไปแล้วตอนนี้ เอฟ บี ไอ ครับเรียบร้อยสวย สวยเรียบร้อยครับโอ้โหเจอไอ้ไผ่
แตก แตก
เจอมือทีไรนะ
ดูดูดูชื่อดิดูชื่อดูชื่อดิ
โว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 แต่กูคิวได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนโวโวโว
ไม่ไม่อ้างไม่อ้างไม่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 
โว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 
บ่นอะไรบ่นอะไรนักหนาไม่ใช่มึง
โวโวโว เพื่อนดู score kill ก่อนเดี๋ยวมันต่างกันอยู่เนี่ย
ต่างอะไรต่างเยอะอยู่
ต่างกันอยู่ ยังยังเบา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 ได้เบา
อุ้ยอุ้ย นี่ก็ยิงจังเลยฮัลโหล
ดูชื่อครับดูชื่อดูชื่อดูชื่อครับน้องๆดูชื่อเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตัวนะอันนี้เข้าหัวนะมึงดูดิ
อุ้ยโอ้ โอ้ยิงยิง ยิงตัวอีกแล้วอ่ะยิงแต่ตัว อ๋ออ๋อ
มึงดูดิมึงดูดิโอใส่ร้ายเกินใส่ร้ายเกินอะไรเนี่ยใส่ร้ายเกินซ้ายทีขวาทีครับซ้ายทีขวาที
จริงจริง บ่นอยู่ไหนวะเนี่ยอยากยิงเหลือเกินเนี่ย
ซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเออเฟื่องนี่นายอีกแล้วเหรอ
อย่าวิญญาณในท็อปเข้าสิงกูนะบอกไปก่อน
ทำไมวะท็อปเข้าสีแล้วเป็นไร
ไม่ได้เก่งที่อะไรเลยคำพูดมันอะ อุ้ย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 
<laughs>
มามาดิเอาไม่ใช่แซง
มาดิมาดิมาดิ
แซงอยู่ไหนอ่ะ
นั่นดิไอ้ไผ่มันกลัวผมมันไม่ยอมมา ไผ่มันกลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โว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 เข้าหัวนะเข้าหัวนะอันนี้
อุ้ยมือที่สามมือ
อันนี้เข้าหัวนะ
โอ้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่คนดูเป็นเกาะกำบังอ่ะดูดูมัน
อันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้เข้าหัวนะ ไม่ได้นะไม่มีข้ออ้างใดๆสำหรับคนเห็นแก่ตัวว่ะเอื้อ
ไม่ไม่ไม่ มึงมึงเห็นแก่ตัวไปเพื่อนมึงเอาคนดูเป็นเกาะกำบัง
ไม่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 
คือกูแบบปิด skin คนอื่นอยู่ไงกูแบบกูแยกใครไม่ออกเลยว่าเป็นใคร
อ๋อมี skin
มันเป็นในหัวร้อนหมดเลยอะ
เอฟ บี ไอ โอ้โหเจอกันในซอก
อยู่ในตอกซอกซอยอะไรวะ
อยู่ในตอกซอกซอย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห อีกแล้วเหรอ
เริ่มหาคนไม่เจอแล้วตอนนี้
มันมันชอบแบบกระจุกตัว
เริ่มเงียบเหงา อุ้ยกระจุกตัวไหมเงียบเงียบเลยฮัลโหล
เจอพลังแห่ง เอ็ม จี สี่สิบสองหน่อยเป็นไง นี่ไง โอ้โห ยิงไอ้ไผ่ไม่โดนเลยโว้
มันเป็นยังไงเรา มันเป็นยังไงนะ
มันเป็นจังซี่
ยังไงนะไม่ได้ยินเลย
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง
มันไหลมันไหลยิงตัวอีกแล้วยิงตัวอีกแล้ว
นี่ไงเข้าหัวนะครับเข้าหัว เข้าหัว มึงไปดูนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
มึงไปดูนะ มึงไปดูนะ มึงไปดู live stream นะ
เดี๋ยว
มึงไปดู live stream นะ นี่ไง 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 รัวๆเลย
ไม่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 
เอ๊ะมาดิมาดิ มาดิ มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหาย
เอาดิ เอาดิ ดู ดูชื่อครับ ดูชื่อ
โอ้ มายิงข้างหลังมายิงข้างหลังอ่ะฮัลโหล
โอ้ดูชื่อ ดูชื่อครับน้องๆ ดูชื่อโอ้
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
โหโว้โว้
ไหนวะ
โว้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิงตายไปก่อนโอ้โห
ไม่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 อันนี้คุณอานนท์อันนี้ผลงานคุณอานนท์ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาชิงตายไปก่อนนี่
กูกั้นใจตายเลย กูกดแบบรี respawn รออ่ะ บอกเจอไผ่กู respawn รออ่ะ มาดิ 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 มา
อุ้ยไม่ใช่ กระสุนหมดอ่ะ
นี่อ่ะนี่อ่ะดูชื่อครับ ดูชื่อดูชื่อดูชื่อ
ไม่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 ใช่มึงแล้วมึง assist ไปเพื่อน
assist ไงก็ assist ไง assist ไงถือว่าถือว่าใช้ได้
วายวายวาย
ถือว่าใช้ได้ นับนับ อันนี้นับ
ไม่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 
อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
ไหนวะแตง
สักที่หนึ่งกับเพื่อน ใต้ฟ้าบนดินอยู่ใน map นี้แหละ
ดูดูดู เดี๋ยวส่งลูกน้องไปฆ่าคอยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ต้องส่งมาทั้งกองพันเลยนะเพื่อน โอ้
คนเดียวคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> อย่างชอบเลย
โอ้โหโว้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  คนมีเป็นร้อยเป็นพันทำไมต้องมาฆ่ากูเนี่ย
กูเก็บทองเมื่อกี้กับมึงเลยเมื่อกี้
มึงเก็บมีดทองมาให้กูล่ะ มาดิ
มึงอยู่ไหนดีกว่ามึงหัวโล้นอ่ะที่มึง นี่พี่
โอ้โห ขยี้หนักเกิน
ชอบชอบ
บอกไอ้ไผ่ไอ้ไผ่บอกต้องให้ครูของขึ้นซะแล้ว ใช่ไหม โอ้แย่ว่ะ
เอาดีเอาดี
โอ
ต้องตัดไป้ลงไฮไลท์แล้วนี่
จริงๆเลย จริงๆเลย แย่อยู่แย่อยู่
ขอปืน ขอปืนทองกูก็ให้ขอมีดกูก็ให้ฮัลโหล
ไม่ไม่โอ้ ไม่ไม่ไม่เสียดายว่ะไม่ได้
Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going.